สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi ผมพาทุกท่านมาดูทุ่งนาครับทุ่งนาต่างจังหวัดตอนเช้าเช้า บรรยากาศดีครับ อากาศ ร่มรื่น เย็นสบาย วันนี้มีฝนนิดๆครับตกปล่อยๆท้องฟ้าครึ้มครึ้ม ในน้ำค้างใน ยอด ข้าวครับ น้ำค้างยอดข้าว บรรยากาศดีครับเช้า เช้านี่ เห็นแล้วสดชื่น ข้าวกำลังจะออกรวง พาทุกท่านมาชมบรรยากาศกันครับ นี่ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น ใต้ต้นมะม่วง มีหมอกบางๆ มีเสียงนก สำหรับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศ ตอนเช้าๆของท้องทุ่งนามาฝากทุกท่านกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ